อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทาน เข็มกลัดคุณนายแบบที่สองนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็แบบนี้นะ จะต่างจากแบบแรกแค่ตรงกลางนะคะ อ่า ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็ยังอยู่ที่ตัวนี้นะคะ ตัวโบแดงตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรแบบสีสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแบบเป็นสีสีอย่างนี้ เป็นกากเพชรสีสี อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเงินเงินแบบนี้นะคะ เงินเงินเงาเงาแบบนี้ นี่นะคะ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ซื้อมานานแล้ว ซื้อมายกโหลเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็มาตัดริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ อ่า ความยาวที่เราตัดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยนะค่ะ จากนั้นเราก็จับริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ ให้ปลายมันเสมอกันนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็มาพับทบพับเข้านะคะ สักประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ บีบๆพับๆให้เป็นรอยเลยนะคะ นี่นะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็แยกออกมาก่อน สอง เส้นนะคะ จะเอาฝั่งทางด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ ฝั่งยาวอยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เส้นฝั่งซ้ายมือคือเส้นที่หนึ่งนะคะ ฝั่งขวามือคือเส้นที่สอง เราเอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่คล้องไปแบบนี้แล้วก็เส้นที่สาม เอามาคล้องเส้นที่สอง คล้องไปแบบนี้นะคะ ฝั่งทางด้านสั้นก็เอาไว้ด้านบนนะคะ นี่นะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ค่ะ เอาฝั่งทางด้านสั้นสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งค่ะ โดยทับเส้นที่สามนะ จากนั้นพลิกมือกลับด้านมา แล้วเอาปลายฝั่งทางด้านยาวมาสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ สอดทับเส้นที่สามมา พลิกกลับด้านมานี่นะคะ เห็นไหมมันก็จะคล้องกันแบบนี้นะคะ ก็คือคล้องเส้นที่สามแล้วปลายทั้งสองฝั่งก็จะไปอยู่ในรูเส้นที่หนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้มันแน่นให้มันล็อกกันนะคะ ได้แบบนี้ ใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วพับปิดเหรียญนะคะ พับทับมาแบบนี้ เส้นที่สองก็ทับลงมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เส้นที่สามทับไป เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามแล้วสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่ง นี่นะคะ สอดเข้ารูตรงนี้ ดึงค่ะ ดึงดึงบีบบีบให้แน่นเลยนะคะ อ่า จะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็กลับด้านมาค่ะ มาสอดเส้นสั้นฝั่งขวามือนะคะ คือเส้นนี้ สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายโผล่ออกตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ สอดไปทั้งสี่เส้นนะคะ มันจะมีสี่มุมสี่เส้นนะคะ สอดให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนี่ค่ะ สอดครบทั้งสี่เส้นแล้วได้แบบนี้ จากนั้นเราก็พลิกกลับด้านมาค่ะ มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวรวบเส้นที่เรายังไม่ใช้ออกไปก่อน ก็เหลือมุมใดมุมหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ บิดพับมาด้านหน้าอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พับกลับไปด้านหลัง บิดม้วนกลับมาด้านหน้าแล้วเอาปลายริบบิ้นสอดเข้ารูด้านข้าง นี่นะคะ ปลายสอดเข้ารูด้านข้าง แล้วก็จะโผล่ออกตรงกลางนะคะ เราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่นะคะ จะได้แบบนี้ อ่า มุมต่อมาก็เหมือนเดิมค่ะ พับมาด้านหน้า แล้วพับกลับไปด้านหลังบิดม้วนกลับมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ แล้วค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นมาสอดเข้ารูด้านข้างตรงนี้ นี่นะคะ ปลายจะโผล่ออกตรงกลางให้เราดึง ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดกลีบให้เข้าที่เข้ามุมนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วสองมุม อ่า มันก็จะเหลืออีกสองมุมนะคะ เราก็พับเหมือนเดิมค่ะ พับให้มันครบทั้งสี่มุมนะคะ นี่นะคะ พับครบทุกมุมแล้วได้หน้าตาแบบนี้ อ่า ตัวริบบิ้นมันก็จะมากองกองกันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับตรงกลางกันเลยนะคะ นี่นะคะ โดยดึงเส้นฝั่งขวามือ ดึงลงมาแบบนี้ แล้วมาทำเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ โดยดึงมาทางด้านขวาแบบนี้ แล้วเนี่ยค่ะ พับมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนเข้าไปด้านในแบบนี้ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยเลื่อนปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้ารูตรงกลาง ตรงนี้นะคะ สอดเข้ารูตรงกลางนะคะ ปลายริบบิ้นมันจะไปโผล่ออกด้านล่างนะคะ เราต้องคอยแงะๆดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าบางทีมันจะ มันจะซ้อนเข้าไปตรงกลีบด้าน ด้านข้างนะคะ อ่า นี่นะคะ โผล่ออกมาแล้ว นี่ ต้องแงะกลีบตรงนี้ขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสอดเข้าไปซ้อนด้านใน อ่า จากนั้นเราก็ดึงเลยค่ะ ดึงให้เข้าที่นะคะ นี่ ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงกลีบ กลีบตรงกลาง อ่า มุมต่อมา มุมที่สองนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ดึงเส้นฝั่งขวามือลงมา แล้วดึงเส้นฝั่งซ้ายมือทำมาทางด้านขวานะคะ จากนั้นเราก็พับขึ้นไปด้านบนนะคะ รอบนี้ รอบนี้พับขึ้นไปด้านบน แล้วก็พับม้วนลงมาด้านล่าง นี่นะคะ เนี่ย ให้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมกันแบบนี้ จากนั้นเราก็เลื่อนปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ปลายจะโผล่ออกด้านล่างนะคะ เราก็ดึง อ่า นี่นะคะ ค่อยดึง ค่อยจัดกลีบให้เข้าที่ ได้แบบนี้นะคะ อ่า มุมต่อมามุมที่สามก็ดึงเส้นขวามือมา แล้วก็ดึงเส้นซ้ายมือมาขวานะคะ พับลงมาข้างหน้าแบบนี้ เอ่อ ลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็บิดม้วนเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเลื่อนปลายริบบิ้นขึ้นไป สอดเข้ารูตรงกลาง ริบบิ้นมันค่อนข้างจะอ่อนนะคะ จะสอดยากนิดนึง นี่นะคะ จะโผล่ออกด้านล่างแล้วก็ดึง ดึงจัดกลีบให้เข้าที่ค่ะ อ่ะ ก็จะได้เป็นมุมแบบนี้ค่ะ มุมสุดท้ายนะคะ อยู่อย่างนี้ ดึงมาขวา แล้วบิดพับไปด้านบน ม้วนกลับมาด้านล่าง แล้วเลื่อนปลายริบบิ้นสอดเข้ารูตรงกลางค่ะ นี่นะคะ โผล่ออกด้านหลังด้านล่างแล้วก็ดึงค่ะ อ่า นี่นะคะ จะได้เป็นรูปแบบนี้ แล้วเราก็จะกลับด้านมาเก็บริบบิ้นที่เหลือนะคะ จะเก็บก็ได้หรือจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะ วิธีเก็บก็คือเนี่ยค่ะ สอดเข้ารูตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ สี่เส้นสี่มุม นี่จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมา ทีนี้เราก็มาตัดส่วนเกินๆนี้ทิ้งได้เลยนะคะ ตรงนี้ตัดแต่งตามชอบนะคะ จะใช้กรรไกรธรรมดากรรไกรซิกแซกตัดก็ได้นะคะ แล้วแต่มีอุปกรณ์เลยเนาะ นี่นะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เหรียญโปรยทาน เข็มกลัดคุณนายแบบที่สอง เดี๋ยวเราจะมาแปะประดับตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ ตรงกลางตรงนี้ ก็จะเป็นลูกปัดหรือของประดับตกแต่งอะไรน่ารักน่ารักเอามาแปะมาติดได้เลยนะคะ วิธีแปะติดก็คือใช้อาจจะเป็นปืนกาวนะคะ กาวร้อนปืนกาวยิง หรือจะเป็นกาวร้อนกาวหลอดหยอดก็ได้นะคะ นี่นะคะ มีหลายสีเลย ก็ลองฝึกพับฝึกทำดูนะคะ เป็นหนึ่งลายที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ง่ายๆนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรืองงๆตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับไปดูได้นะคะ หรือจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะว่านาก็จะลงคลิปวิดีโอใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ละสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะเปิดแสงแสงไฟกระทบให้ดูความวิ้งวิ้งของริบบิ้นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ พอโดนแสงไฟแสงแฟลชแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวิ้งวิ้งอย่างนี้เลยนะคะ จะระยิบระยับสวยงามมากเลยนะคะ ก็ไปลองซื้อมาพับดูเนาะ ริบบิ้นกากเพชรนะคะ นี่ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ